สวัสดีครับผมชื่อปีเตอร์ครับ
ขอหนึ่งคำคม
สักหน่อยไหม
จะหนีรักใจก็ปวด จะหนีไปบวชก็จำบทสวดไม่ได้ของ
โมชนโมชนนะโมตัสสะนะโมตัสสะ
ฉันจะพาเธอไปที่ไม่ใช่ที่ไหน ที่ที่มีแต่เธอและมีแค่รักและมีแค่เราโอ้แสงงดงามแบบนี้ ฟ้าสีครามอย่างนี้ตกคลื่นตอนกลางวันพอตกเย็นนั้นก็มาเต้นรำกัน Six in the morning ไม่ต้องรีบนอน เพลินไปด้วยกันก่อนไม่รีบร้อนไง ฟังเพลงที่ริมหาดและเหยียบพื้นทราย Oh I love you so โอ้มานั่งชิลเบียร์ที่ริมหาดทำไมชีวิตมันดีอย่างนี้หรือเพราะมีเธอข้างกันตัวเริ่มดำและหน้าเริ่มแดงหรือเพราะเราโดนแดดแรงๆแต่เราไม่แค่ไม่สนเพราะเรา
นิโม่ใจเย็นๆลูกนิโม่ใจเย็น
Oh six in the morning ไม่ต้องรีบ
ๆนี่นิโม่ใจเย็นนิโม่
เพลินไปด้วยกันก่อนไม่รีบร้อน
ของ มานิโม่ของมาของมา
ฟังเพลงที่ริมหาด
เดี๋ยวเกรงใจป้าเลยนะ
เหยียบพื้นทราย Oh I love you so โอ้ยเดี๋ยวก่อนเช้าอย่าเพิ่งไปเลยเธอ เดี๋ยวก่อน missed call ต้องแปดเบอร์ เดี๋ยวก่อนตอนเดินรถเกาะเธอไปยุงเธอได้จูมือเออสุดเธอพอหานกยุงเจอหยุดโนมันหยุดจ้องอะฮะ เธอค่อยๆหยิบกล้องอะฮะ ตัววัดสามมันบกพร่องแล้วเธอก็หันมาสามมาถามกดไซส์สิบหกแต่ว่าฉันก็ไม่ได้ท่องมา fresh ไฟมันเข้าตาโอ้ยเธอน่าหันมาแล้วหัวเราะฮีฮ่าเอาเฮ้ยนี่มันจิตวิทยาเธอไม่ได้ถ่ายนกเธอก็หลอดถ่ายฉันนี่นะโอ้ยตายนอนกลิ้งในทรายโอ้ยโคตรสบายแล้วไม่ต้องรู้สึกผิดแค่นอนให้ขึ้นสัตว์เธอก็ออกกำลัง when you with me มันช่างพอดี when you with me and I feel oh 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 when you with me มันช่างพอดี when you with me and I feel oh oh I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  oh I love you so Six in the morning ไม่ต้องรีบนอน เพลินไปด้วยกันก่อนไม่รีบร้อนไง ฟังเพลงที่ลืมหาและฟังหัวใจ Oh I love you so
ขอบมากเลยครับ
ผมมันพลิ้วสวย เปลือกตาสะท้อนแสงไฟมันทำให้ฉันคลั่งไคล้ หลงไหลในเธอ จำได้แค่มองและยิ้ม แอบคิดบางอย่างในใจจะเกิดอะไร จะชวนเธอไปที่ที่ซึ่งขอบฟ้า นั้นมีเพียงแสงรำไร และจะเกินไปไหม จะที่กุมมือเธอไว้แนบกายถ้าไม่เร็วไป นักอีกสักพักอยากจะรักอยากจะรู้จักใจดีกว่านี้ อยากจะมอบให้เธอได้สิ่งดีๆ ตราบที่มีลมหายใจเธอเร็วเธอช้าแค่อยากให้รู้ว่าในคืนนี้ฉันขอให้เธอได้จำเอาไว้ ถึงแม้ว่ามันจะนานเท่าไร อารมณ์สุดท้าย เราจะไปพร้อมๆกัน ประมาณนี้ครับประมาณนี้ครับ
โอเคครับ
เอาใจเอา
ไพเราะสุดๆเลยเพราะมากมากเพราะมาก
อันนี้อัน
ครับ
อันอันนี้ cover
ขอบคุณ
อันนี้ cover
แม่รับลูกสะใภ้ไหม
อันนี้ cover ในยูทูบ
โอเคครับ พอแล้วครับพอเปล่าครับ
เป็นหนูเป็นให้
โอเคพอแล้วครับ
โอเคขอบคุณครับ
โอเคขอบคุณปีเตอร์มากเลยครับขอบคุณครับ